สวัสดีค่ะครูฟ้า Cute Arts นะคะ เจอกันอีกแล้วนะคะ คลิปนี้เนี่ยพิเศษมากๆค่ะ เพราะว่าเรามาแกะกล่องสีสักคิ้ว GM กันเลยนะคะว่าเฉดสีสักคิ้วของเขาเนี่ยมันมีกี่เฉดเราแกะทุกเฉดนะคะ แล้วก็แต่ละสีเนี่ยให้สีแบบไหนเดี๋ยวเรามาดูคลิปนี้ไปพร้อมๆกันเลยค่ะค่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ตอนนี้ก็แกะสีเสร็จแล้วนะคะ เรามาเริ่มจากสี M111 นะคะ ขยับกล้องเข้ามาดูใกล้ๆได้เลย ว่า M111 เนาะเป็นสีแบบไหน แล้วแขนจะพอไหมเนี่ย M111 นี่นะคะ ออกน้ำตาลแบบว่าน้ำตาลดำค่ะ ดูกันอีกทีนะคะ M111 นะคะออกน้ำตาลแบบน้ำตาลดำ เหมาะกับอะไร เหมาะกับคนที่แบบเคยสักคิ้วมาก่อน แล้วคิ้วเขาอาจจะมีสีเดิมที่ออกแดงนิดๆอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะสำหรับ M111 นะคะ หรือว่าจะเป็นคนที่ผิวคล้ำหน่อยก็ได้ค่ะ ลูกค้าที่ผิวคล้ำสามารถใช้ 111 ได้นะคะ ต่อมาค่ะ สี M222 นะคะ สี M222 นะคะM222 รู้สึกจะดำกว่า1นะ รู้สึกจะดำกว่า111 ปิดฝาให้หน่อยจ้ะ ต้องเอาคัตเติ้ลบัตใหม่เนาะ เข้มกว่า คือมันก็เป็นน้ำตาลอะนะคะ แต่เป็นน้ำตาลที่แบบ เหมือนมันดำกว่า เพิ่มความดำขึ้นมาอีกนิดเนาะ ต่อมานะคะ M333 นะคะ เรามาดู M333 กันนะคะ M333 นี้สีจะแตกต่างออกมาจาก2สีแรกนะคะ จะเป็นน้ำตาลที่น้ำตาลจริงๆอะน้ำตาลแดง อันนี้น้ำตาล อุ๊ย แดงไหม ออกน้ำตาลส้ม ใช่ไหม ออกน้ำตาลส้มๆ เนาะ สำหรับ M333 นะคะ M333 ขวดนี้นะ ออกน้ำตาลส้มนะคะ เดี๋ยวเราก็ค่อยซูมใกล้ๆเนาะ ต่อมา M444 หนูช่วยแกะแบบว่าเปิดขวดไว้รอเลย M444 นะคะ อันนี้น้ำตาลแบบ feel น้ำตาลเปลือกไม้เลยนะ เท่าที่ดู น้ำตาลอมเหลือง 333 น้ำตาลอมส้ม 444 นี้น้ำตาลอมเหลือง แบบน้ำตาลที่มันเป็นน้ำตาลนะ ดูอีกทีนะคะ น้ำตาลอมเหลือง มีความน้ำตาลอมเหลืองนะคะ ต่อมา ขอ 555 จ้ะ เปิดไว้ยัง เลอะเลยคราวนี้ เช็ดก่อนนะ เขย่าตอน เปิดฝาแล้วเขย่าเหรอ M555 M55 บอกเลยว่าสีนี้ใช้บ่อย สีนี้ที่ Cute Arts ใช้บ่อยนะคะ 55 เนี่ยมีความน้ำตาลแบบน้ำตาล ตัวนี้เนี่ยเขาน้ำตาลส้ม น้ำตาลเหลือง แต่ตัวนี้น้ำตาลที่เป็นน้ำตาลค่ะ M555 นะคะ เวลาลงผิวลูกค้านะ ลอกออกมาสวยค่ะ แทบไม่ต้องผสมเลยนะเบอร์นี้ 666 ค่ะ <laughs> กำลังแกะอยู่ อ๋อ 666 เป็นสีเหลือง 66 เป็นสีเหลืองนะคะ เหลืองตัวนี้เนี่ยใช้สักปากได้ด้วยนะคะ เหลืองตัวนี้เนี่ยถ้าเราเจอลูกค้าที่ปากคล้ำนะคะ ใช้สักปากได้เนาะ แต่เขาจัดมาอยู่ในโหมดสีสักคิ้ว เพราะว่าสีเหลืองเนี่ยก็สามารถนำไปหยดผสมได้ หรือเอาไว้ใช้แก้คิ้วได้นะคะ สำหรับสีเหลืองเนี่ยเอาไว้แก้คิ้วตอนไหน เมื่อเราเจอสีอะไร เราต้องมาดูที่วงล้อสี สีเหลืองเนี่ย ต้องดูแบบนี้ สามารถดูสีเหลือง สีเหลืองจะใช้ก็ต่อเมื่อเราเจอคิ้วม่วงนะคะ เวลาที่เราเจอลูกค้าคิ้วม่วงนะ เราสามารถเอาสีเหลืองนะคะ ลงตรงทรงคิ้ว ตรงที่มันม่วงอะ รอยที่มันม่วงนะคะ เราเอาสีเหลืองลง มันจะเป็นการดึงสีกลับค่ะ ดึงสีจากคิ้วที่ม่วงเนี่ย ให้สีคิ้วเนี่ยเป็นน้ำตาลขึ้น จากนั้นนะคะ เราก็ลงสีน้ำตาลที่เราต้องการ อย่างเช่น คิ้วลูกค้าม่วงมา เราลงสีเหลืองเสร็จปุ๊บ เราลง M เท่าไหร่นะ M 666 ใช่ไหม ลง M 666 เสร็จนะคะ เราอยากจะลงลูกค้าชอบเฉดสี 555 เราก็เอาสี 555 ลงทับอีกที แต่เราลงเหลืองก่อน ดึงสีกลับก่อน เพราะว่าถ้าสมมุติว่าเราเอา 555 ไปใส่ในขณะที่คิ้วลูกค้ายังม่วงอยู่ สีเพี้ยนนะคะ มันเหมือนกับเราเอาตัวเนี้ยไปผสมกับสีม่วง แต่ถ้าเราดึงสีกลับก่อน ลงสีเหลืองไป จากม่วงที่มันเคยม่วงอยู่ มันจะเป็นน้ำตาลก่อน พอมันเป็นน้ำตาลเสร็จปุ๊บ เราค่อยลงสีที่เราต้องการ เราก็จะถึงได้สีที่ต้องการนะคะ ต่อมา 777 777 ขวดนี้นะคะ สี 777 ฝากปิดฝาด้วยจ้ะ สี 777 นะคะ อันนี้ก็เป็นน้ำตาลที่ น้ำตาลเป็นน้ำตาลเหมือนกันนะ feel มันประมาณคล้ายๆสี 555 ค่ะ แต่มันเป็นที่น้ำตาลที่อ่อนกว่า เนาะ อันนี้ 555 นะคะ อันนี้ 777 นะคะ GM M777 นะคะ น้ำตาลที่เป็นน้ำตาลสีนี้เนี่ย ครูฟ้าก็จะแนะนำนักเรียนบ่อยนะคะ ว่าถ้านักเรียนถามว่ามีเฉดไหนที่แนะนำบ้าง 777 อยู่หนึ่งในนั้นค่ะ ต่อมานะคะ 888 นะคะ คือมันมีอยู่ 16 เฉดเนี่ย มันต้องไม่พอแน่ๆแขน ต้องมีคนเสียสละแขนแล้วล่ะ รอเลย 888 นะคะ feel ประมาณพวก 222 เลย เป็นน้ำตาลแบบน้ำตาลดำนะคะ 888 นี่ออกน้ำตาลเข้มเลยนะ พยายามรูดสีออกให้มันเห็นเชื้อสีมันก็ยังออกน้ำตาลดำอยู่ ดูปลายๆนี้ออกดำๆเลยนะ อาจจะเข้มไปสำหรับ เขาเรียกว่าไงอะ ผิวคนขาวๆอะไรเงี้ยน่าจะไม่ไหวนะเบอร์นี้ ต่อมา M999 นะคะ 99 ก็ ดำเหมือนกันนะนี่ M999 อ๋อ ออกอมแบบ เหมือนน้ำตาลเข้มอมแดงนิดๆค่ะ 999 นะคะ ออกน้ำตาลเข้มที่อมแดงนิดๆค่ะ ลองซูมสีดูใกล้ๆนะ อันนี้ M999 นะคะ สีโหมดโทนน้ำตาล อ๋อ ยังมีอีกเนาะ จะเต็มแขนแล้ว ต่อไปตัวนี้นะคะ M301 ค่ะ M301 นะคะ ถ้าใครอยากได้คิ้วที่ออกน้ำตาลแดงนะคะ เลือก M301 ได้เลยค่ะ M301 นะคะ จะออกน้ำตาลแดงๆนะคะ ต่อไป M302 นะคะ อันนี้เนี่ย เป็นสี Green Brown นะคะ สี Green Brown เนี่ย เอาไว้ใช้ทำอะไร บอกเลยว่าแอบใช้บ่อยนะคะ สีนี้เนี่ย ได้ใช้ตลอดนะคะ เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่า อันนี้มันเป็นสีน้ำตาลที่คือเป็นสีเขียวอะที่มีความผสมน้ำตาลมานิดๆนะคะ ทีนี้เราใช้ตอนไหน เราดูนะคะ ถ้าลูกค้าคิ้ว ถ้าเราจะใช้สีเขียว ก็ต่อเมื่อลูกค้าเนี่ยคิ้วแดง สีตรงกันข้าม ถ้าใครมีวงล้อสีนะ ลองหมุนดูวงล้อสีเนี่ย ก็สำคัญมากในการที่เราจะสักคิ้วนะคะ ช่วยให้เราเลือกสีได้นะ เราจะใช้สีเขียวก็ต่อเมื่อเราเจอลูกค้าคิ้วแดงค่ะนะคะ เราเจอลูกค้าคิ้วแดง เวลาที่เจอลูกค้าคิ้วแดงๆมาแบบนี้นะคะ เราก็จะเอาสีเขียวแบบนี้นะคะ สี Green Brown เนี่ย M302 นะคะ GM 302 นะคะ แบบนี้ลงก่อนค่ะ พอเราเอาสี GM 302 พูดถูกไหมเนี่ย GM M 302 นะคะ ออกเขียวลงเสร็จปุ๊บ สีจะดึงกลับค่ะ คิ้วแดง เจอคิ้วเขียว เจอสีเขียวที่เราสักลงไปนะคะ มันจะกลายเป็นสีน้ำตาลอ่อนๆค่ะ จากนั้นเราก็ลงน้ำตาลที่เราต้องการได้เลย อยากจะลง 555 ก็เอา 555 ลงทับนะคะ เป็นสีที่ช่วยแก้คิ้ว ต่อมานะคะ 303 ค่ะ โอ้ จะเต็มแขนแล้ว 303 ก็ยังอยู่ในโหมดที่แก้คิ้ว เป็นสีบลูค่ะ เป็นสีบลูนะคะ ใครอยากแบบมีความ professional ในด้านงานสักนะ ควรจะมีสีพวกแก้คิ้วนี้ไว้ เวลาที่เราพูดจาอะไรกับลูกค้านะคะ โอ้ยลูกค้าคิ้วนี้มาต้องเจอสิ่งนี้นี้ มันดูความแบบเป็นความมืออาชีพนะคะ ทีนี้ สีบลูสีน้ำเงินเราใช้ตอนไหนคะ ดูนะคะ ดูความคู่ตรงกันข้าม หมุนนะคะ สีน้ำเงินนะคะ เราจะใช้ก็ต่อเมื่อเราเจอลูกค้าคิ้วส้มค่ะนะคะ ถ้าลูกค้าคิ้วส้มมานะคะ เราลงสีบลู เอาสีบลูลงรองพื้นบางๆนะคะ จากนั้นเนี่ย จากสีที่มันเป็นสีส้ม จากคิ้วส้มๆอยู่นะคะ เจอสีน้ำเงินเข้าไปนะคะ คิ้วลูกค้าเนี่ยจะกลายเป็นสี น้ำตาล เป็นการดึงสีกลับ turn brown นะคะ turn brown หรือว่าการดึงสีกลับ ดึงสีน้ำตาลกลับมา จากนั้นเราก็ลงเฉดสีที่เราต้องการค่ะ ต่อมา ถึงคอไหม
ได้อยู่
ต่อมา 304 305 รู้สึกจะเป็นสี สำหรับสักขอบตานะ ขอด้านนี้แล้วกันเนาะ ดำค่ะ สีนี้นะคะ M304 นะคะ ชื่อสีว่า Super Black ค่ะ Super Black ไม่ต้องแปลแล้วมั้ง ดำมากเนาะ ต่อไปอีกตัวหนึ่งใกล้เคียงกันค่ะ M305 นะคะ M305 เป็นสี Double Black ค่ะ มาดูกันว่ามันดำอันไหนดำกว่า มันก็ดำทั้งคู่นะ พูดถึงอ่ะ แต่ตัวนี้จะรู้สึกมีความดำด้านกว่า เดี๋ยวเราลองหามุมแป๊บ รู้สึกจะดำแบบ matte matte รู้สึกจะดำด้านกว่า แต่ตัวนี้รู้สึกจะดำแบบ เงาเงากว่า ถ้าเอาจริง2ตัวเนี้ย ตัวเนี้ยก็ดำนั่นแหละ แต่ตัวเนี้ยดำกว่านะคะ 304 ว่าดำแล้ว 305 ว่าดำกว่า แล้วมีอีกเทคนิคนะคะ เวลาที่เราจะใช้สีดำแบบนี้สักขอบตานะ เคยเห็นไหมเวลาคนที่เขาสักขอบตาแล้วนานๆไปมันกลายเป็นสี เขียวหรือว่าเป็นสีน้ำเงิน มันเป็นเพราะอะไร เพราะว่าสีดำเนี่ยไม่ได้มีอยู่ในแม่สี สีดำคือการทับซ้อนกันของสีน้ำเงินนะคะ พอเวลาลูกค้าเนี่ยเราใช้คิ้ว เราใช้สีสักขอบตาสีดำสักไปแล้วเนี่ย นานไปอะค่ะ คิ้วมันจะกลายเป็นสีน้ำเงินได้ในอนาคตหรือว่าสีเขียวนะคะ ทีนี้เทคนิคทำยังไงไม่ให้มันเขียวนะคะ เราจะต้องหยดสีแดงเข้าไป นะคะ หรือหยดสีส้มเข้าไป เพราะว่าอะไร สีน้ำเงินคือการทับซ้อนกันของ สีดำคือการทับซ้อนกันของสีน้ำเงินถูกไหมคะ ดังนั้นถ้าเราจะไม่อยากให้มัน เทิร์นกลับมาเป็นสีนี้ เราต้องใส่สีคู่ตรงกันข้ามหยดเข้าไปค่ะ แนะนำให้ใส่สีส้ม หรือสีแดงนะคะ สีส้ม แนะนำสีส้มดีกว่าสีน้ำเงิน ชัดเจนไปเลยว่าเราจะใช้สีส้มนะ เราใช้สีส้มนะคะ หยดเข้าไป1หยด ดังนั้นเวลาที่คุณหยดสี M305 หรือว่า M304 เข้าไปแล้วเนี่ย คุณหยดสี อะไร สีแดงที่เราสักปากก็ได้ สีแดงสักปากนะคะ หยดเข้าไป1หยด แล้วก็คนให้มันเข้ากันนะคะ เป็นการป้องกันไม่ให้มัน turn blue turn blue ก็คือไม่ให้มันเนี่ย พอสีดำ ตอนแรกมันน้ำเงินซ้อนกันเยอะๆเป็นสีดำใช่ไหม ค่อยๆดำค่อยๆหลุด ดำค่อยๆหลุด น้ำเงินที่ซ้อนกันค่อยๆหลุด จนมาเหลือสีน้ำเงิน เราจะป้องกันไม่ให้ตาลูกค้าเนี่ยเป็นสีน้ำเงินเป็นสีเขียวเนี่ย เราต้องหยดสีส้มเข้าไปนะคะ ต่อมา เมื่อกี้ถึง 305 306 โอ้ จะเต็มแล้ว 306 ก็สวยนะคะ นี่ 306 ฟิลเขาจะออกแบบน้ำตาลส้มค่ะ มันจะคล้ายๆตัว อันนี้อะไรนะ 1 2 3 4 มันคล้ายๆ 444 แต่มีความส้มกว่า นะคะ 306 นะคะ มีความส้มกว่านะคะ ถ้าสมมติว่า ลูกค้าอยากได้สีแบบ ที่ไม่เข้มมากเกินไป แต่ถามว่าถ้าใช้เพียวๆอ่ะ ถ้าใช้เฉพาะสีนี้เลยไม่หยดผสมนะ ต้องใช้กับคนผิวขาวจริงๆนะ มันถึงจะติดเนาะ ถ้าสมมติว่าเราไปใช้กับคนที่แบบ คือพื้นผิวเขาน้ำตาลอยู่แล้วอะ แล้วเราก็ไปใช้สีน้ำตาลอ่อนๆอย่างนี้ให้เขาอีก สาวมาไม่ติดเลยนะคะ มันจะสุดแล้วนะ หมดยัง หมดแล้ว โอเค ไม่ออกอะ เขย่าอีกหน่อยได้ไหมคะ เนาะ อ่ะ โอเค โอ้ยสุดแขนจริงๆ นี่อันนี้เป็นการรีวิวที่แบบ <laughs> ที่สุดละเท่าที่เคยรีวิวมาอ่ะ อันนี้เนี่ย น้ำตาลเป็นน้ำตาลที่รู้สึกว่าน้ำตาลที่เป็นน้ำตาลอะ มันก็ใกล้เคียงกับตัวนี้นะคะ แต่ตัวนี้เขาจะดูมีความแบบ ตัว306เนาะจะดูมีความเหลืองกว่านิดนึงนะ แต่ตัวนี้จะดูมีความ เหลืองเหลืองมันน้อยลงนะคะ เหลืองมันน้อยลง เป็นน้ำตาลที่เป็นน้ำตาล พอได้ ถ้าผิวขาวๆเนาะอ่ะถ้าผิวขาวๆอยากได้สีคิ้วออกน้ำตาลอะไรแบบนี้ตัวนี้ลงเพียวๆได้นะคะ ลงเพียวๆได้ ถ้าใครเจอลูกค้าที่แบบผิวอาจจะคล้ำกว่านี้อีกนิดเนาะก็อาจจะหยดสีเข้ม เราไม่จำเป็นต้องมีทุกเฉดนะ เรามีเฉดที่เราชอบ แล้วเราก็ผสมเอานะคะ ผสมเอา มีแค่แบบ 2-3 เฉดก็ได้ หรือถ้าใครเป็นประเภทแบบไม่ชอบผสมนะคะ ใครมีงบ อยากจัดหนักจัดเต็มแบบนี้ทุกสีไปเลยแบบนี้ก็ได้ ถ้าใครคิดว่าจะเปิดร้านแล้วให้ มีความดูเป็น professional มีความแบบ ความน่าเชื่อถือนะคะ สมมติว่าเรามีครบเฉดแบบนี้ เราทำชาร์ตสีค่ะ ทำชาร์ตสีเสร็จปุ๊บ ให้ลูกค้าเลือกนะคะ ลูกค้าจะดูมีความแบบเฮ้ยร้านนี้ดีอ่ะ มีสีคิ้วให้เลือกอะไรแบบนี้เนาะเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นเฉดของ GM สักคิ้วทั้งหมด มีเหลืองที่ช่วยสักปากได้นะคะ ลองซูมดูใกล้ๆไหมคะ เห็นชัดหรือยัง แล้วเนื้อของเขาเนี่ยนะคะ เนื้อของเซต GM กล่องดำพวกนี้นะคะ รหัส M รหัสที่ขึ้นต้นด้วย M แบบนี้นะคะ จะเป็นสีเนื้อน้ำนะคะ สีเนื้อน้ำ หลายคนอาจจะงงว่า เอ๊ะ ใครที่เป็นช่างสักคิ้วใหม่ๆ อาจจะงงว่า อ้าว มันมี สีกี่แบบ ตอนนี้นะคะ สีสักคิ้วนะคะ มันจะมีเนื้อครีมนะคะ ซึ่งสีพวกเนื้อครีมเนี่ย เหมาะกับพวกคิ้วลายเส้นหรืออะไรพวกนี้ แต่สีเนื้อครีมเดี๋ยวนี้ก็เห็นใช้กันไม่มากเท่าไหร่นะคะ น้อยนะคะ ต่อมาก็จะเป็นสีเชื้อน้ำนะคะ สีเชื้อน้ำก็คือสีเนี่ยค่ะ เซต GM ของเราทั้งหมดนี้ตอนนี้นะคะ เป็นสีเนื้อน้ำนะคะ เนื้อน้ำเนี่ย เป็นสีนาโนค่ะ โมเลกุลเล็กนะคะ แล้วก็ของ GM เขาเนี่ยเป็นสีออร์แกนิก ข้างขวดนะคะ เขาจะเขียนว่า Organic Color for Micro Pigmentation นะคะ คือ Micro Pigment Pigment ก็คือสี Micro ก็คือเล็กมากนะคะ ดังนั้น เป็นเม็ดสีที่เล็กมากนะคะ เป็นเม็ดสีที่เล็กมาก เหมาะสำหรับงานสักคิ้วฝุ่น คิ้วสไลด์ฝุ่น คิ้ว ombre นะคะ สีที่แบบว่าเราใช้เครื่องนะคะ หรือใครจะทำคิ้ว hair stroke นะคะ ก็สามารถใช้สี GM ได้เลยนะคะ แล้วอีกสีอีกประเภทหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นสีเนื้อน้ำมัน เนื้อน้ำมันเนี่ยจะเป็นช่างสักคิ้วในยุคก่อนหน้านี้นิดนึงนะคะ ยุคแรกๆของฟ้าเนี่ยฟ้าก็ใช้สีน้ำมันนะคะ สีน้ำมันเนี่ยเวลาที่เราจะต้องสักนะคะ เราจะต้องสักด้วยเทคนิคแบบกดค่ะ ออกแรงกดนิดนึงนะคะ แล้วก็เดินเข็มช้าๆนะคะ แต่สีเนื้อน้ำนะคะ เราจะใช้วิธีปัดค่ะ สักเทคนิคแบบปัดไม่กดนะคะ ถ้ากดเนี่ยสีจะเข้มแล้วก็แน่นไปเลยนะคะ แต่เราจะใช้เทคนิคปัดเบาๆนะคะ ดังนั้นเขาถึงเรียกว่าคิ้วฝุ่น คิ้วสไลด์ฝุ่น คิ้ว ombre มันคือการปัดปัดปัดคิ้วแบบนี้ ปัดนิดเดียวก็ติดแล้วนะคะ สีติดง่ายติดไวนะคะ GM แล้วก็สี GM เนี่ยเขามีใบ cer ให้ด้วยนะคะสำหรับใครที่เตรียมจะเปิดร้าน เขาก็จะมีใบ cer ให้ ถ้าเราซื้อสีกี่ขวดขึ้นไปแบบนี้นะ เขาก็จะมีใบ cer ให้เพื่อให้บางเขตอะค่ะที่เราไปขออนุญาตเปิดร้านสักแบบนี้นะคะ เขาจะให้เราเตรียมใบ cer ของสีที่เราใช้อะค่ะเนาะไว้ยื่นนะคะ เพื่อขออนุญาตเปิดร้านนะคะ ใบประกอบกิจการที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพประเภทสัตว์เจาะนะคะ ติดต่อได้ทางเทศบาลหรือว่าเขตที่เราอยู่นะคะ แล้วแต่เขตนะแต่ละเขตไม่เหมือนกันนะบอกเลย โอเค หวังว่าคลิปนี้นะคะจะเป็นประโยชน์กับช่างสักหลายๆคนที่แวะเวียนกันเข้ามาดูนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณนะคะทุกคนเลยนะคะที่ติดตามช่องของครูฟ้านะคะช่างสักคนไหนนะคะ อยากจะให้ครูฟ้าทำคลิปอะไรเนี่ยก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ไปก่อนแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ